เป็นประจำที่มหกรรมโอลิมปิกเกมนั้นจะจัดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมซึ่งจะเป็นเวลาที่ฟุตบอลยุโรปนั้นกำลังจะเริ่มเตะกันซึ่งในการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสนี้ก็เช่นกันนะครับและในขณะที่เจ้าภาพฝรั่งเศสนำโดยเทอรี่อองรีกุนซือทีมชุดนี้ถูกมองให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าเหรียญทองแต่แน่นอนว่ามันก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะยังมีทีมดังๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินาหรือสเปนกีนีอุซเบกิสถานและอิรักเป็นหนึ่งในสิบหกทีมที่ผ่านเข้ารอบโดยการแข่งขันจะแบ่งง่ายๆนะครับเป็นสี่กลุ่มกลุ่มละสี่ทีมโดยสองอันดับแรกจะได้เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศพิธีเปิดกำลังจะเริ่มขึ้นอีกไม่กี่วันนะครับและเป็นธรรมเนียมที่เกมฟุตบอลนั้นจะต้องได้เริ่มต้นก่อนแต่ละทีมจะส่งตัวแทนอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับโดยจะมีโควต้าให้นักเตะที่อายุเกินกว่านั้นได้สามคนและแม้ว่าสโมสรต่างๆจะโวยวายนะครับเรื่องการปล่อยนักเตะไปเพื่อทัวร์นาเมนต์นี้เนื่องจากพวกเขานั้นจะพลาดช่วงปรีซีซั่นแต่ก็ยังมีชื่อที่คุ้นเคยมากมายจากพรีเมียร์ลีกที่พร้อมจะรับใช้ชาติเพื่อสู้ศึกนี้เราได้หยิบนักเตะที่จะลงแข่งขันในศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ต้องทิ้งทีมจากลีกสูงสุดในอังกฤษเพื่อไปแข่งขันที่กรุงปารีสมาพูดถึงกันซึ่งจะเป็นใครบ้างไปดูกันเลยครับอย่าพลาดชมการแข่งขัน eFootball Pro League สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์นาเมนต์เกมฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศ พร้อม สิบหก สโมสรไทยลงชิงชัยกันแน่นลีก ชมสดๆ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ สิบเอ็ด โมงตรงเป็นต้นไปทาง e-League Thailand ทุกช่องทาง และยิงสดผ่านทาง True ไอ ดี Sport ช่อง หกสองหนึ่ง ขอเกมฟุตบอลห้ามพลาดนะครับ หนึ่ง ฌอง-ฟิลิป มาเตต้า ทีมชาติฝรั่งเศส กองหน้าจากคริสตัลพาเลซได้รับการเสนอชื่อให้เป็นหนึ่งในโควต้านักเตะอายุเกินร่วมกับอเล็กซองลากาเซตและก็โลอิกบาเดจากเซบีย่านะครับไมเคิลโอลิเซ่ที่เพิ่งย้ายจากพาเลซไปอยู่กับบาเยิร์นและเดซายดูเอจากแลสก็เป็นอีกสองผู้เล่นที่ติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ สอง อเล็กซ์ พอลเซ่นทีมชาตินิวซีแลนด์ นักทวารหนุ่มจากบอร์นมัธที่เพิ่งได้รับเสื้อหมายเลขหนึ่งจากทีมชาตินิวซีแลนด์ซึ่งก็จะได้อยู่ภายใต้การนำทีมของดาเรนเบสลีย์ชายผู้ที่เกิดในอังกฤษทีมจากโซนโอเชียเนียจะได้อยู่ร่วมกลุ่ม เอ ซึ่งจะต้องเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาและกีนีแน่นอนว่าไม่ใช่งานง่ายหากจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เฮนรี่ เกย์ทีมชาตินิวซีแลนด์อีกหนึ่งนักเตะจากนิวซีแลนด์นะครับและเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่มาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะเดินทางไปในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนายทวารจากสโมสรอิปสวิชจะเข้าไปเป็นตัวเลือกที่เดินทางไปยังปารีสด้วยเช่นกันนะครับแต่จะไม่ได้อยู่ในชุดตัวหลัก สิบแปด คนแรก กาเบรียล สโลนีนาทีมชาติสหรัฐอเมริกาผู้รักษาประตูดาวรุ่งจากสโมสรเชลซีได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกในครั้งนี้ดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ได้ย้ายมาอยู่กับทัพสิงโตน้ำเงินครามเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แต่ก็ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในลอนดอนเลยนะครับและแน่นอนว่าหลังจากที่เจ้าตัวกลับมาจากการรับใช้ชาติก็ยังไม่ได้กลับมาสวมเสื้อเชลซีอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากเขาได้ถูกทีมอูเปนจากเบลเยียมยืมตัวไปใช้งานตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เรียบร้อยแล้ว ฮูเลียน อัลวาเรซทีมชาติอาร์เจนตินานี่คือหนึ่งในนักเตะที่ถูกมองว่าจะเป็นสตาร์เด่นสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ อัลวาเรซได้รับเลือกให้ไปเล่นในทีมชุดโอลิมปิกเกมส์คนนี้ด้วยนะครับ เท่ากับว่าจากโกปาอเมริกาที่อาร์เจนตินาเป็นแชมป์เมื่อไม่นานมานี้ เขาก็ต้องไปเล่นให้กับทีมชุดเล็กต่อเลยนะครับ ซึ่งอัลวาเรซไม่ใช่ดาวรุ่งอีกต่อไปนะครับ แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีอยู่ในโควต้านักเตะอายุเกินรวมกับเชเรโนโมรูนยี่และนิโคลัสโอตาเมนดีโดยได้อยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับโมร็อกโกอิรักและยูเครนโดยหากเขาคว้าเหรียญทองโอลิมปิกคนนี้ได้เท่ากับว่าเขานั้นจะคว้าแชมป์ทุกรายการกับทีมชาติได้เลยทีเดียว บูบาก้า ตาโอเร่ทีมชาติมาลี บูบาก้า ตาเร่อายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีนะครับซึ่งเหมาะสมเป็นอย่างมากกับการไปเล่นในโอลิมปิกเกมครั้งนี้และมิดฟิลด์ตัวรับรายนี้ก็ไม่ลังเลที่จะไปสู้ศึกโอลิมปิกหนนี้ด้วยนะครับตาเร่ย้ายมาจากเมสมาอยู่กับวูฟอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสอง หลังถูกยืมตัวมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นหนึ่งฤดูกาลซึ่งเขาคือผู้เล่นที่น่าจับตามองอย่างมากจากทางฝั่งแอฟริกาเพราะเคยมีดีกรีคว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นของทีม ยู ยี่สิบสาม เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม มาแล้ว Enso Gonzalez ทีมชาติปารากวัยอีกหนึ่งผู้เล่นจากบูแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับแม้ว่าจะปรากฏตัวเพียงนัดเดียวในฤดูกาลที่แล้วแต่ก็มีดีกรีพอที่จะไปติดทีมชาติปารากวัยในการแข่งขันครั้งนี้โดยทีมของแข้งวัย สิบเก้า ปีแข่งขันในกลุ่ม ดี อยู่ร่วมกับญี่ปุ่นมาลีและอิสราเอลซึ่งถือว่ามีโอกาสไม่น้อยนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ ฮูลิโอ เอ็นซิโซทีมชาติปารากวัยอีกหนึ่งนักเตะจากทีมชาติปารากวัยซึ่งถือเป็นนักเตะที่คอบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับฮูลิโอ เอ็นซิโซแข้งดังจากไบรตันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวพลาดโอกาสลงเล่นให้กับทีมไปอย่างมากมายจากปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ตอนนี้เจ้าตัวกลับมาฟิตพร้อมแล้วนะครับและเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ลากยาวต่อจากโกปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ มาจนถึงในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสในหนนี้ติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับแฟนฟุตบอลที่อยากเห็นนักเตะดาวรุ่งผสมกับผู้เล่นระดับประสบการณ์อีกสามคนต่อทีมโดยนัดชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันในวันที่ เก้า สิงหาคมที่สนามปาร์คเดอะแปรงซึ่งในครั้งนี้จะไม่มีแชมป์เก่าอย่างบราซิลที่ตกรอบพรีโอลิมปิกไปก่อนหน้านี้รักใครเชียร์ใครใน สิบหก ทีมก็ตามดูกันได้เลยนะครับและก็ต้องไม่ลืมนะครับเชียร์นักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทยให้ทำผลงานที่ยอดเยี่ยมจนคว้าเหรียญทองกลับบ้านเราด้วยเช่นกันนะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax